การบันทึกรายการค้าวันที่ 14 มกราคม ปี 2558 ส่งสินค้าให้บริษัทร้อยหมื่นแสนจำกัด ตามคำสั่งลูกค้า Sale order ส่งสินค้าครบตามจำนวน ออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI 0001/00003 ค่ะ แล้วก็มาที่เมนูหลักนะคะ เลือกที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Workflow ค่ะ เลือกที่ Invoice สินค้านะคะ อันนี้เราจะเลือกเป็นขายเชื่อนะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะกด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ ค่ะ เลขที่เราไม่ต้องกรอกนะคะ แล้วก็มาลงที่เลขที่อ้างอิงนะคะ เป็น SI 0001 /00003 แล้วก็มาที่ช่องวันที่เอกสารนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 14/01/58 นะคะ กดโอเคค่ะ รหัสลูกค้านะคะ เราก็จะใส่จุดแล้วก็กด Enter ค่ะ ในที่นี้บริษัทที่เราส่งสินค้าให้นะคะ เป็นบริษัทร้อยหมื่นแสน แล้วกด Enter เพื่อเลือกค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้ 0 บาทนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นก็มาที่ค้นเอกสาร ค้นเอกสารนะคะ เป็นเอกสาร SO นะคะ แล้วก็จะใส่จุดแล้วกด เราจะเลือกเป็นค้นระบุเป็นใบนะคะ ประเภทเอกสาร SO นะคะ ใบสั่งขาย Sale Order นะคะ เล่มเลขที่ 0001 ใบรับคำสั่งขาย แล้วก็มาที่เลขที่ภายในนะคะ กดจุดแล้วกด Enter ค่ะ ก็จะมีเพียงรายการเดียวนะคะที่เป็นเลขที่อ้างอิง แล้วก็กดเลือกค่ะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ ค่ะ เราก็จะเห็นว่ารายการสินค้าที่เราส่งให้กับบริษัทร้อยหมื่นแสนนะคะ ในวันที่ 14 มกราคมก็จะมี 2 รายการนะคะ ก็คือ รหัส E-01 นะคะ เครื่องถ่ายเอกสารจำนวน 1 เครื่องนะคะ ราคาหน่วยขายที่ 45,000 5,000 รวมมูลค่าก็ 45,000 ค่ะ รายการที่ 2 ก็จะเป็น E-04 ค่ะ เครื่องเสียงในรถยนต์จำนวน 3 เครื่องนะคะ ราคาหน่วยขาย 20,000 20,000 รวมมูลค่า 60,000 ค่ะ จำนวนสินค้าทั้ง 2 ชิ้นนะ ทั้ง 2 ชนิดนะคะ ก็จะเป็น 4 ชิ้นนะคะ 4 เป็น 4 นะคะ มูลค่าสินค้าทั้ง 2 อย่างรวมกันนะคะ ก็จะเป็น 105,000 บาท มูลค่าก่อน VAT ก็ 105,000 บาท มูลค่า VAT 7,350 ยอดสุทธินะคะก็คือ 112,350 ค่ะ จากนั้นเราก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ ซึ่งจะมีชื่อบัญชี 3 รายการนะคะ ก็คือลูกหนี้การค้ารหัสบัญชี 101303 นะคะ จำนวนเงินเดบิต 112,350 ขายเชื่อ รหัสบัญชี 41102 จำนวนเงินเครดิต 105,000 บาท ภาษีขาย รหัสบัญชี 201104 จำนวนเงินเครดิต 7,350 รวม 112,350 กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะถามนะคะสินค้า E-01 เครื่องถ่ายเอกสารคลังหลักหรือล็อต ยอดคงเหลือติดลบ เครื่องจะคิดต้นทุนให้เป็น 1 กดโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่ แล้วก็กด No ค่ะ จากนั้นเรากด Escape เพื่อออกได้เลยค่ะ กด CS ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเห็นมีรายการอยู่ทั้งหมด 3 รายการนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็กด Escape เพื่อออกได้เลยค่ะ กด Cancel ค่ะ ค่ะ รายการวันที่ 14 มกราคม ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ